เปิดวาร์ปเก่งหฤษฎ์บัวย้อย หรือจิ่งนะ ที่ทุกคนรู้จักจากหนังวิมานหนาม เก่งหฤษฎ์บัวย้อย นายแบบนักแสดงหนุ่มน้องใหม่ที่ทำโซเชียลแตกตื่นตั้งแต่ปล่อย trailer จนสร้างความประทับใจในภาพยนตร์ จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือนักแสดงรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง ซึ่งวันนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเก่งหฤษฎ์บัวย้อยกันให้มากขึ้นค่ะ เก่งหฤษฎ์บัวย้อยเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม คศ 1999 ภูมิลำเนาเป็นคนที่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา และมีส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตร ด้านการศึกษา จบการศึกษาหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา แขนงวิชาภาษาไทย วิทยาลัยการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา และได้แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ค่าย GDH วิมานหนามในบทจิ่งนะ และเขากำลังจะมีผลงานซีรีส์เต็มตัวในเรื่องเขมจิราต้องรอด ในบทบาทพ่อครูพรัน เก่งหฤษฎ์ได้เริ่มต้นเป็นที่รู้จักจากคลิปไวรัลขณะกำลังทำหน้าที่เป็นคุณครูฝึกสอน จนทำให้มีบัญชีผู้ใช้กดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเขานั้นการันตีความหล่อมาด้วยดีกรีตำแหน่งเดือนมหาวิทยาลัยพะเยา ประจำปี 2561 และยังเคยได้รับตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการประกวด Shiny เชียงใหม่ 2021 อีกด้วย จากนั้นจึงเริ่มต้นมีผลงานจากการถ่ายแบบหลายชิ้น ซึ่งล่าสุดเขาได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดจากสังกัด Mandy Work เป็นการประเดิมผลงานการแสดงแบบเต็มรูปแบบของเขาที่แฟนๆหลายคนรอรับชมมากมาย สำหรับใครต้องการเปิดวาร์ปสามารถติดตามต่อได้ที่ Instagram ที่มีชื่อว่า harit_เก่ง สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ